นี่คือนาเดียนะคะ เขากำลังจะคลอดวันนี้ แล้ววันนี้ก็เป็นวันพระด้วย เราก็อยากภาวนาให้เธอคลอดลูกได้ง่ายๆนะคะ แล้ว Waruta ก็เป็นคนแปลกหน้าก็ไม่อยากเข้าใกล้เธอดูนะคะ เธออุ้มท้องลูกของเธอ โอ้ย เมื่อกี้ถุงน้ำคร่ำของเธอก็แตกแล้วค่ะ โอ้ย การคลอดลูกไม่ว่างัวหรือสัตว์หรือคนเราก็ค่อนข้างจะมีความยุ่งยาก แล้วตอนนี้เธอก็กระวนกระวายมากๆเลยนะคะ Waruta ไปเข้าใกล้เธอไม่ได้ คุณบัวชุมก็พยายามที่จะทำให้เธอก็เรียกว่าคลายความกังวลนะคะ นี่ค่ะ ก็ขอมาลุ้นด้วยกันนะคะ ก็อยากให้เธอคลอดได้ง่ายๆ ตัวรูปร่างสรีระของเธอนั่นก็คือเป็นตัวสั้น เป็นงัวตัวสั้น การที่เป็นงัวตัวสั้นจะทำให้ลูก แข้งขาของเขาเนี่ยจะพับงอ แล้วเมื่อพับงอ การคลอดก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง แต่ยังไงขอให้ทุกๆคนร่วมใจภาวนาให้นาเดียเธอคลอดลูกง่ายๆนะคะ สงสารเธอจังเลยค่ะ สงสัยคืนนี้เราคงจะไม่ได้นอนกันค่ะ เราจะมาคอยดูนาเดียเธอคลอดกันนะคะดูท้องของเธอเดี๋ยว Waruta ซูมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อย่างใหญ่มากลูกของเธออยู่ในท้อง ดูนะคะ ดู อืมคุณบัวชุมก็พยายามเอาอาหารให้เธอกินนะคะ เพราะเมื่อกี้เธอกินแล้วเธอก็กระสับกระส่ายเหมือนกับมันอึดอัดในท้องนะคะเรามาคอยให้กำลังใจนาเดียกันด้วยกันนะคะ ขอให้เธอคลอดง่ายๆ ขอให้ลูกเธอปลอดภัย และขอให้เธอปลอดภัยด้วยค่ะ คุณผู้ชมบอกว่านาเดียคลอดลูกแล้วค่ะ Waruta ไม่ได้ดู นาที ที่เขา คลอดลูก นี่ค่ะ ลูกของเขา คลอดแล้วค่ะ นี่ค่ะ เจ้าตัวน้อยนี่นาเดีย โอ้ยร้องงอกแงกงอกแงกแล้ว นี่ นาเดียร้องแล้วค่ะ นั่นค่ะ คุณผู้ชมก็เอาฟางมาให้เพราะว่าลูกเขาเพิ่งคลอด ออกมาแล้ว เขาก็ยังมีอาการหนาวๆก็เลยเอาฟองไอ้ฟางมาให้เขาแล้วก็เผื่อเขา อยากจะเขาเรียกว่าไง อยากจะให้เขาอบอุ่นด้วยค่ะ ดูเสียงเขาออกแล้วค่ะ นาเดีย ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่คุ้นเคยก็อย่าไปเข้าใกล้เขานะคะเนื่องด้วยว่าในเวลาแบบนี้ก็อยากให้เขาอยู่ในสถานที่ที่ มีคนที่ไว้วางใจเขาอยากไอ้อยากเขาอยากอยู่ในเวลาที่สงบค่ะ นี่ค่ะ อืม เจ้าตัวน้อย วันนี้เป็นวันพระก็ถือว่าเป็นวันดี ของ นาเดียแล้วก็ ของเจ้า ตัวน้อยด้วยค่ะ เจ้าตัวน้อยเขาคลอดลูกมาแล้วค่ะแล้วตอนนี้เรากำลังป้อนนมให้เขากินค่ะ นี่น่ารักมาก เขาแข็งแรงมากเลยเป็นตัวเมีย นี่ค่ะตัวเมีย เขาเพิ่งเกิดมาเมื่อวานชื่ออะไรคุณผู้ชม
ยังไม่ได้
แม่แม่ชื่อนาเดีย ลูกสาวชื่อลิซซี่
นาขวัญนะ
นาขวัญก็ได้เจ้านาขวัญ
นาข้าวนาขวัญ
หรือนาข้าวน่ารักมากกำลังดูดนม
อ่า
โอ้ย
โอ้ยอย่ากดลูกอย่า ยกคอขึ้น
เสียดายภาพบรรยากาศทำเขาทำคลอดค่ะแต่ไม่เป็นไร
เพราะมันมันต้องเร่งด่วนอันงานเร่งด่วน
เจ้านาขวัญ งานเร่งด่วนแล้วเออนาเดียเขาก็ต้องการคนที่ เอาไว้วางใจแล้วก็ต้องการความสงบด้วยค่ะฉะนั้น
นี่เขาตัวโตไหม ลูกเขาตัวโตมากเลยต้องคลอดยากก็เลยต้อง ลำบาก
ต้องลำบากนิดหนึ่งนะคะ แล้วแม่ก็ตัวสั้นด้วย
ต้องแบบ
ดูนะคะ เขาอยู่ในท้องแม่ตัวขนาดนี้ พอเขาคลอดออกมาปั๊บ ความมหัศจรรย์ของงัวนั่นก็คือเขาเดินได้เลยเนาะ
อืมก็พยายาม
เขาพยายามที่จะเดินได้เลย แล้วตัวขนาดนี้นะคะ อยู่ในท้องแม่ มันเป็นเรื่องที่แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีภาพดิ้นดุกดิกดุกดิกในท้องด้วย
อ๋อ เดี๋ยวคุณบัวชุมบอกว่ามีภาพดิ้นดุกดิกดุกดิกในท้องด้วย มันเป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์มากๆเลยค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมขาเขาที่งอข้างนั้นน่ะนี่ครึ่งขนาดเหยียดออกเลยนะเนี่ยที่ว่าเขางอเนี่ย
ตัวตัวนี้ใช่ไหมหรือคางข้างนู้น
ข้างหน้าข้างหน้า
เอาข้างหน้าขาข้างนี้
โอ
โอ้
ย้
ยดูขาเขาค่ะ
แดงมากแดงมาก
โอ้ย โอ้ยเจ้านาขวัญ เป็นไงอะลูก ดูนะคะตัวเขา แล้วนี่นะคะ เพิ่งคลอดเมื่อวานตอนเย็น เมื่อวานก็ดื่มนมไปสี่ลิตร วันนี้ ก็กำลังดื่มนมนี่เป็นนมอะไรคะ
นมแม่เขานมนมนมเหลืองนมน้ำเหลือง
อ๋อ นมน้ำเหลืองนี่คือนมจากแม่ของเขานะคะ รีดมาให้เขาดื่มโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วก็น้ำนมแบบนี้น้ำนมเหลืองนี้นะคะ จะมี อ่า อ่า ก็เรียกว่ามีสารอาหาร
ภูมิต้านทาน
มีภูมิต้านทานของแม่มาสู่ลูกด้วยเนอะ
โอ้ ปวดหลังเลยเธอจะกดแน่นะ
เจ้าตัวน้อย
อย่างสุดยอด
ดูนี่นะคะ อย่างแข็งแรงเลยเจ้าน่ะ เออ เจ้านาขวัญ งัวน้อยอายุหนึ่งวัน หนึ่งวันนะคะ
หนึ่งคืน
หนึ่งวัน เอ้ย ยังไม่ถึงหนึ่งวันเต็ม เพราะเขาคลอดตอนเย็น ตอนนี้ Waruta ถ่ายทำตอนเช้า แค่ครึ่งวันเองนะคะ ดูดูดูความแข็งแรงของเขาค่ะ ดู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  นี่ค่ะ ไอ้งัวนะคะ ลูกงัวเวลาเขาดื่มนม เขาก็จะมีหัวจุกของเขาเหมือนกับของเด็กน้อยของเราเลยค่ะ แล้วดูสีนมนะคะ เหลืองแบบหืมเหมือนน้ำเต้าหู้เลยค่ะ นี่ค่ะ
ที่เหลืองทีแบบเหลืองแบบน้ำผึ้งเหนียวหนึบอย่างนั้นเลยนะ
จริงเหรอ โห
เหนียว
ครั้งแรกนะคะนี่
ไหล มาได้มามา
มาลูกมาจะไปไหน โอ้ยดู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 
โอ้ยอย่าก้มให้มาก
อย่าก้มไม่มาก เงยเงยเงย
หดจัง
คนป้อนปวดหลัง ดูดจุ๊บจุ๊บเลยลูก ดูดเข้าไป โอ้โห
ต้องยก กระตุ้นการดูด
อ๋อ เจ้านาข้าว นาขวัญ เอาข้าวหรือเอาขวัญลูก เอาขวัญเนาะ <coughs>
เราเกิดวันพระด้วยนะ
เออ แล้วนี่นะคะ เขาเกิดวันพระด้วยนะคะ พระคุ้มครองนะลูกนะ
เออ ดูน่ะดูดูตัวขาที่ว่างอเห็นไหม
อ๋อ ใช่ แล้วนี่รอยก็บาดเจ็บ
จะงอมากกว่านั้นเลยนะนี่ตอนลงลงนอนนี่หรือมั้ง
อ๋อ
สีสีนี่หรือเปล่า
อืม โอ้โห
วิ่งตามอ่ะเมื่อเช้าอยากให้เห็นภาพนั้นจัง ลูกหมาก็ตามกัน
เหรอ
อันนี้ก็วิ่งตามเรามาจากนู่น
เหรอ
<laughs> แล้ววิ่ง ตามมานี่ปกติเขาจะไม่สามารถจะ
วิ่งตามได้ใช่ไหมอืม
อืม
น่ารักมากๆเลยค่ะ
ดูสิเนี่ยดูสิ โอ้พอกันเมื่อยกัน
อ้าย เจ้านาขวัญ
เขา
นี่เจ้านาขวัญมาแม่จับหัวเจ้าให้พรเจ้านะจ๊ะลูก โตวันโตคืนนะคะ เน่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 ไม่ถึงวันอายุของเจ้าแต่แข็งแรงเหลือเกิน
กด
<laughs> ดูให้จุกถูกหัวจุกสิลูก
ชนเลย ชนเอาถึงโดนกระโดด เมื่อยนะเว้ย
ใช่เมื่อย นายนั่งยองๆได้ไหมอะ
นั่งเหยียบนั่งแล้วก็จะปวดขาเลย
เออนั่งก็ปวดขาอีก
อืม
โอ้โหนี่ค่ะ ภาพแม่กับลูกป้อนนม
ผมเพิ่ม
ภาพแม่กับลูกป้อนนม แม่ป้อนนมให้งัว ป้อนนมให้ลูกงัวค่ะ
เนี่ยก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เกิดมันคิดดูแล้วกันเรา
อือหือ ความผูกพันเนาะ
มันอะไรที่ชัดมาก
อืม
บ้านหนึ่งก็เหมือนกันนะ แต่สามีบอกไม่ไหวแล้วเลี้ยงไม่ไหว
อืม อืม
ไม่ต้อง
อืม
เพราะความที่เขาอยู่ด้วยกัน
ใช่ อยู่ด้วยกันมานาน เราก็มีความผูกพัน สัตว์เขาก็มีจิตวิญญาณมีชีวิต เวลาเราอยู่ใกล้เขาเราก็รักเขาไม่ว่าจะเป็นหมูหมาแมวไก่หรือแม้กระทั่งงัวที่เราเลี้ยงทำอาชีพของเราเราก็ยังรักเจ้าเนาะไอ้เจ้านาขวัญ นาขวัญเอ
ทำ ทำอาชีพที่รักมันก็มีความสุขอย่างว่า
้ย ใช่ เป็นไงแข็งแรงดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเลยนะเจ้านะโอ้ยวันแรก
อะไรมากมายก็
มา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 ดื่มอีกหน่อยจ้า อืมแข็งแรงแข็งแรงนะลูกนะ
อย่ากด